กราบสวัสดีครับพี่ๆน้องๆ ที่คิดถึงทุกท่านนะครับ หรือว่าพี่น้องๆที่รักทุกท่านนะครับ ก็ อีก ครั้งหนึ่งนะครับกับเหรียญ2บาทที่ ยังไม่เคยรีวิวมาก่อนนะครับ เป็นเหรียญ2บาทของปีพศ 2555 นะครับ ที่ได้นำมารีวิว ให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับ ก็คือเป็นเหรียญ2บาทนะครับหมุนเวียนนะครับ สีทองเหลืองนะครับ ก็ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่ เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานนะครับ ที่ได้นำมารีวิวนะครับ ด้วยเหรียญค่อนข้างที่จะ มีเยอะกันนะครับ ในเกี่ยวกับเหรียญ2บาทนะครับ ก็ เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ของข้อมูลของเหรียญ2บาทนะครับ เป็นเหรียญ2บาท ที่ผลิตว่าผลิตเยอะไหมก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ แต่ว่า หลังๆมามันก็ไม่ค่อยเจอกันเท่าไหร่นะครับ ในของปีพศ 2555 นะครับ ส่วนมากก็ ผ่านตากันบ้างนะครับ ก็ ในบางส่วนก็ผ่านตายังน้อยอยู่นะครับ ก็ณปัจจุบันนี้ก็ ไม่ค่อยได้ใช้ตังเหรียญกันด้วย นะครับ หรือว่าใช้แบงก์กันด้วยนะครับ ก็เป็นการยิง QR code จ่ายตังค์เอานะครับ ก็ได้มีอีกเหรียญ2บาทนะครับ ก็อยากฝากให้พี่ๆน้องๆนะครับ เก็บสะสมของร.9ของเราไว้นะครับ อย่างน้อยๆมีสักเหรียญหนึ่งก็ยังดีนะครับ ใส่อัลบั้มไว้ ก็
Did you get ready in the dark or something?
เป็น อีกส่วนหนึ่งนะครับ
'Cause you look like a
เผื่ออนาคตข้างหน้านะครับ เอาไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูกันนะครับ
Don't you know?
ว่ายังมีเหรียญของร.9นะครับ ในลักษณะรูปแบบแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของเหรียญนี้นะครับ ความหนาหรือว่า ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ หรือว่าจำนวนการผลิตนะครับ แล้วก็อาจจะมีราคานะครับ ที่เข้ามาให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมรับทราบนะครับ ครับเหรียญ2บาทนะครับเหรียญกษัตริย์หมุนเวียนนะครับ ก็
Don't judge me.
เป็นสีเหลืองนะครับ
I just wish you knew.
ก็ เป็นวัดนะครับ บรรพตวัดสะเกษนะครับ
That's just
กรุงเทพมหานครนะครับ ลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกษัตริย์นะครับโลหะสีทองเหลืองนะครับ ราคา2บาทนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับ มีพระบรมรูปนะครับ พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ก็ตรงจุดนี้นะครับหรือว่า ร.9ของเรานั่นเองนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ ขนาดวงขอบด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นเฟืองจักรนะครับ มีสลับเรียบนะครับเนี่ยนะครับ เป็นในลักษณะนี้นะครับ ขนาด เส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับ ก็ 21.75 มิลนะครับ ขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางจากนี่มานี่นะครับ ครับขนาดความหนาของเหรียญนะครับ ขนาดความหนาของเหรียญ ตรงจุดนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 1.8 มิลนะครับ ครับทีนี้เราไปดู รายละเอียดด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านหน้านะครับ กลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จนะครับ พระปรมินทรานะครับมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับพินพระพักตร์นะครับ ทางเบื้องซ้ายเครื่องนะครับสลองพระองค์นะครับ เครื่องแบบเต็มยศ จอมทัพนะครับสลองพระองค์ คลุยนะครับมหาจักรีบรมราชวงศ์นะครับทรงเครื่องนะครับ บรมขัตติยาราชนะครับอิสริยาภรณ์นะครับอันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งนะครับบรมจักรีบรมราชวงศ์นะครับ และมีสายสร้อยนะครับจุลจอมเกล้านะครับในวงขอบเหรียญนะครับด้านซ้ายมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ด้านขวามีข้อความว่ารัชกาลที่9นะครับ และจะมีจุดไข่ปลาล้อมรอบขอบเหรียญนะครับก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมีรูปนะครับ วัดนะครับบรม นะครับบรรพตนะครับวัดสะเกศนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ครับภายในวงขอบเหรียญนะครับเบื้องบนนะครับ มีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ เยื้องมามุมนี้นะครับก็ เป็นปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญเมื่อปีพ.ศ. 2555 นะครับ ครับ ด้านล่างนะครับมาดูด้านล่างนะครับ ตรงบริเวณใต้ฐานวัดนี่ครับก็จะมีเลข2ไทยนะครับกับเลข2อาราบิกนะครับ โดยมีคำว่าบาทนะครับคั่นระหว่างตรงกลางบอกเลขราคาดังกล่าวนะครับ ครับ ภายในวงขอบเหรียญนะครับก็จะมีจุดไข่ปลาล้อมรอบบริเวณขอบเหรียญอยู่นะครับก็ตรงจุดนี้นะครับ ครับ ทีนี้เรา มาดูในเรื่องของวันที่ประกาศใช้นะครับ วันที่ประกาศใช้เหรียญ2บาทนะครับสีเหลืองนี่ครับ ก็จะเป็นวันที่นะครับ5 กุมภาพันธ์นะครับปีพ.ศ. 2551 นะครับ ทีนี้เรามาดูจำนวนการผลิตนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญ2บาทนะครับสีทองเหลืองเนี่ยครับ ก็จะมีจำนวนการผลิตที่
Did you get ready in the dark or something?
278 ล้านเหรียญนะครับ อันนี้คือเป็นเหรียญ2บาทนะครับ
Because you look like a beautiful night.
ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ น้ำหนักของเหรียญนะครับน้ำหนักของเหรียญก็จะอยู่ที่ 4.3 กรัมนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของ ราคากันนะครับ ราคาของเหรียญ2บาทนี่นะครับ ก็จะมีราคาอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ในราคาอ้างอิงจากหนังสือกษัตริย์ไทยนะครับ หรือว่าตามเพจต่างๆนะครับก็จะมีราคาอยู่ณประมาณนี้นะครับของเหรียญ2บาทของปีพ.ศ. 2555 นะครับก็ได้นำมารีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ อยากให้พี่ๆน้องๆได้รับทราบว่าเรายังมีเหรียญ ของร.9 หลายๆปีพ.ศ. ที่ ยัง ไม่ได้เก็บสะสมกันนะครับก็อยากให้พี่ๆน้องๆนำมาเก็บสะสมเพื่อ แบ่งปัน ในส่วนของ ว่า มีครั้งหนึ่ง ที่ ยังมี เชื้อพระวงศ์นะครับ ที่อายุยืนนานก็ยังมีรัชกาลที่ 9 ที่ อายุยืนนานมากที่สุดนะครับของร9ของเรานะครับ และก็เป็นอีกเหรียญ2บาทที่อยากให้พี่ๆน้องๆลอง นำมาเก็บสะสมเพื่อเป็นสิริมงคลด้วยนะครับ ครับก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หาเหรียญหรือว่าข้อมูลของเหรียญ นำมาฝากนะครับ สวัสดีครับ